สวัสดีครับพี่น้องป้องไป มื้อนี้พามาชมซุ้มไก่ชนครับผม เพชรนารินทร์ฟาร์มครับ ซุ้มไก่ชนเพชรนารินทร์ฟาร์ม เป็น ทายาทดำเจาะเกราะครับผม นี่ตัวที่เด็ด
สวัสดีครับพี่น้อง
<laughs> ครับผม สวัสดีครับ
วันนี้เมื่อนี้มี เอฟ ซี มาแบ่ง ทายาทดำเจาะเกราะนะครับ
<laughs> ครับผม
นี่ครับผม
พามาชม
อันนี้คือตัวพ่อพันธุ์นะครับพ่อพันธุ์หลัก
โอ้ตัวนี้สุดยอด
นะครับ ครับผม
สวยสวยเลยครับผมไก่
สโลหลังแน่นอนครับผม
ไก่ยังงาม สุดยอดทายาทดำเจาะเกราะ
แมนครับ
ไก่เพิ่นก็เลี้ยงหลายครับผม เพาะ พันธุ์ขายไก่ตีครับผม พามาชมซุ้ม ไก่ชน อืม ตัวนี้ก็งามเนาะ
อันนี้จะเป็นไก่ไก่ปั๊มครับไก่คู่คู่คู่มวยครับคู่มวย
โอ้ตัวนี้เป็นคู่เลย
ครับ
ไก่คู่งามเลยครับตัวนี้
เดี๋ยวจะมีพ่อพันธุ์หลักอีกตัวหนึ่ง ไม่เพิ่งครับ อุ้ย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  ว่าเมีย
นี่พ่อพันธุ์หลัก ยังงาม
นี่ครับ ตัวนี้ก็เป็นลูกดำเจ้ากอกันนะครับผม
ครับผม
พ่อจะเป็นดำเจ้ากอแม่นี่จะเป็นพิทักษ์ภูธรนะครับผม
โอ้
เอามาจากท่านสารวัตรประสิทธิ์วังสามหมอนะครับผม
อืม โอ้
แผลสามหมอ ครับ
ยังงามครับผมพ่อพันธุ์
กัดบาตีตัวเหมือนกันครับผม ตัวนี้ครับ
อืมท่าทางเอาการเลย ยอดสุดยอด
นี่ครับ นี่กิปปิกครับผมกิปปิก
อืม
ครับ ซุ่มกิปปิกนะครับกิปปิก
ครับผมโอ้
ครับ แล้วก็ด้านนี้ก็จะเป็น พิทักษ์ภูธรครับ
พิทักษ์ภูธร
ครับผม
ของแท้เลยครับผม
ไว้บ่ได้ครับเดี๋ยวใส่กันเลยครับผม
ยอดเลย <laughs> ครับ สุดยอดสุดยอด เออพามาชม พ่อพันธุ์ไก่ครับผม สุดยอดครับ
เบิ่งเสือครับเบิ่งเสือ
วัน
เอฟ ซี ครับ เอฟซี
อ่า
ครับผม
<laughs> มื้อนี้ก็จะมาซื้อไก่นำเพิ่นล่ะครับผม มาซื้อเอาไปเลี้ยงจักคู่หนึ่ง
นี่ครับเดี๋ยวมาเบิ่งลูกครับผมมาเบิ่งลูกลูกลูกอ่า อันนี้แยกออกมาครับอยู่น้ำหมูบ่ได้ เป็นให้หลายให้หลาย
<laughs> โอ้
ครับ
<laughs>
จะเป็นนี่ครับผม นี่
เนี่ย
ครับ
โอ้ตัวน้อยก็เอาเรื่องให้กันได้เนี่ยครับ
อันนี้จะเป็นทายาทเพื่อนครับผม
อืม
นี่ครับ
ครับ
ตื่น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 ยูทูบเบอร์นิดนึงยูทูบเบอร์มา
ลูกหลานดำเจาะเกาะ
ตื่น
<laughs> ครับผมลูกหลานดำเจาะเกราะครับ ตัวนี้ได้จักเดือน ประมาณ
ตัวนี้ สองเดือนกว่าแล้วครับเข้าสามเดือนแล้ว
สองเดือนกว่าครับตัวนี้ครับ
ครับผม
ตัวที่จะมาซื้อนำเพิ่นประมาณ สี่ห้าเดือนครับผม
โอเคครับ
เดี๋ยวไปชมครับผม มาแล้วจับมาแล้วครับผม มันคู่นี้เลยบ่เนี่ย
บอยครับเอาเอาตัวตัวนี้ครับผม
อ๋อ
อ่าตัวนี้เพิ่นจองไว้นี่ครับตัวนี้
โอ้ครับผม
ทั้งเสี้ยนกลุ่มพว่าปีเพิ่นจอง
โอ้
เดี๋ยวตัวนี้เราให้เพิ่นเพิ่นมากหลาย
<laughs> เซียนอยู่กลุ่มเพราะว่าจองไว้ครับ
ครับ
ตัวหนึ่ง ยอดสุดยอด เพชรนารินทร์ฟาร์มครับผม เป็นซุ้มไก่ชนครับ
ฟังฟังจับไว้
ต้องการไก่ไปเลี้ยงสอบถามได้ครับผม ซุ้มไก่ชน เพชรนารินทร์ฟาร์ม เอ้ยทายาทดำเจาะเกราะครับผม ไก่ง่อนงามๆครับผม การไปเลี้ยงสอบถามได้ครับ ใส่รังก่อนนะครับผม
โอ้โห
<laughs> ไก่ตื่น
ผู้ลังหน่อย
<laughs> ไก่ตื่นยูทูบเบอร์ครับผม <laughs> เนี่ย ของมันปอบกัน เลือกเอาตัวแม่อีกตัวหนึ่งครับผม ตัวใดเนาะตัวใดงามๆเนาะ มาแล้วครับได้แล้วอีกตัวหนึ่ง นี่เป็นตัวแม่ครับผม เลือกให้ตัวงามๆเลย เอาไปคู่กันครับผมคู่หนึ่ง
ครับผม ถ้าผู้ใดสนใจสายพันธุ์นะครับผม จกนะครับ ติดต่อได้ครับผม
ครับติดต่อได้ครับผม เพชรนารินทร์ฟาร์ม เพชรนารินทร์ฟาร์มไก่ชนครับผม ครับสุดยอดครับผม นี่ก็จะไปใส่กล่องครับ
ครับ ใส่กล่องผมของแท้แน่นอน
ฝากกดติดตามกด ซับสไครบ์ ช่องนำด้วยครับผม สวัสดีครับ